หลังจากเราเดินทางด้วยรถไฟสาย Golden Pass Panoramic นะครับ จากเมืองอินเทอร์เลเคนตอนนี้เรานั่งเลยมาจนกระทั่งถึงเมืองเวเว่นะครับ ซึ่งเรานัดเพื่อนไว้ที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันที่เมืองเวเว่นะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวหลังจาก เมืองเวเว่เราจะไปต่อกันที่โลซาน นี่เป็น เตาฟองดูนะครับ แล้วก็จะมีช้อน มีจานเออมีส้อมครับมีแล้วก็มีจาน เดี๋ยวเราจะดูหน้าตาว่าหน้าตาเป็นยังไง
Messieurs, mesdames, votre fondue. Est-ce que vous voulez du paper? Oui. Et voilà, bon appétit.
สำหรับฟองดูนะครับ ฟองดูจะเป็น ชีสส้มนะครับ ซึ่งฟองดูอันนี้จะมีชีสอยู่สองชนิด แล้วก็ผสมด้วยไวน์ขาวแล้วก็แป้งนะครับ ถ้าใส่ไวน์ขาวมากเกินไปมันก็จะเหลว ถ้าใส่แป้งมากเกินไปมันก็จะแข็ง แล้วเวลาคนจะต้องคนเป็นเลขแปดนะครับ แบบนี้เพื่อไม่ให้ชีสข้างล่างมันไหม้ กี่รอบ คนกี่รอบก็ได้ครับ กินไปเลย เสร็จแล้วก็แค่อ้าปากแล้วเอาใส่ปาก แต่ระวังร้อน
กินเหมือนกะปิเลย อ่าตอนนี้นะครับมากินฟองดูนะฮะกลิ่นนี้เหมือนกะปินะครับ ออกเค็มๆเพราะว่าจะมีกลิ่นไวน์ขาวด้วย แล้วก็อ่าถ้าคนบ่อยๆปั๊บพอปล่อยให้มันเย็นนะจะเหมือนพิซซ่าครับพิซซ่าพอเราดึงขึ้นมาปั๊บจะมีอ่าชีสยาวๆใช่ก็เหมือนกันครับ
อ่าเป็นชีส
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น แต่ว่าต้องเป่าก่อนนะเดี๋ยวมันจะลวกปากนะครับอ่าลองดูนะครับ
อืม
เค็มครับ แต่อร่อยครับ อ่ะกินต่อกินต่อ
Too little. <laughs> จากสถานีรถไฟเวเว่มาไม่ไกลนะครับ เราเดินมาถึงสวนสาธารณะของพิพิธภัณฑ์ ของบริษัทเนสเล่ซึ่งมีจุดสำคัญอยู่ก็คือเป็น สัญลักษณ์ก็คือเอาส้อมจิ้มลงไปในน้ำนะครับ ด้านหลังจะเป็นทะเลสาบเจนีวา แล้วก็วิวของภูเขาที่กว้างไกลไปหมดเลยนะครับ นี่คือ สัญลักษณ์ของบริษัทเนสเล่ที่นี่นะครับ ส้อมจิ้มน้ำ จากรูปส้อมจิ้มน้ำไปแล้วนะครับ ก็ด้านหลังฝั่งตรงข้ามจะเป็นพิพิธเป็นอนุสรณ์ สถานเป็นอนุสาวรีย์ รูปปั้นของชาลีแชปลินนะครับ เพราะว่าชาลีแชปลินเคยมาอยู่ที่นี่ ในช่วง ท้ายๆของชีวิตนะครับ นี่คือ อนุสาวรีย์ รูปปั้นของชาลีแชปลิน
เจนีวาจะหกร้อยห้าสิบต่อเดือน
ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในเมืองโลซานนะครับ ออกจากสถานีรถไฟโลซานเลี้ยวขวา เดินไปหน่อยนึง แล้วจะถึงทางเลี้ยวแล้วเราจะเลี้ยวไปที่ถนนที่ชื่อว่าทิสซอต เราจะไปหาบ้านในหลวงหมายเลขสิบหกนะครับ ตอนนี้เราเดินเลี้ยวมาที่ถนนทิสซอตแล้วนะครับ หรือว่าทิสโซนั่นเอง บ้านในหลวงที่เคยอยู่ที่นี่บ้านหมายเลขสิบหกนะครับ ตรงนี้คือบ้านที่ในหลวงเคยมาพำนักอยู่นะครับ กับสมเด็จย่า เป็นแฟลตหมายเลขสิบหกถนนทิสซอตนะครับ ซึ่งแต่ในข้อมูลที่เราหาเราไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ชั้นไหนชั้นล่างห้องไหน หรือชั้นบนห้องไหนนะครับ แต่ว่าอยู่ที่อาคารนี้แหละเบอร์สิบหก
ก็น่าอยู่นะร่มรื่น
อ่าถนนเส้นนี้เราอยู่ที่ บ้านในหลวงจะอยู่ที่ถนนเส้นนี้เป็นบ้านหมายเลขสิบเก้า
เก้า
สิบเก้า ตอนนี้เรื่องหาหมายเลขบ้านไม่เจอนะครับ จริงๆแล้วต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เข้าไปข้างใน ใช่นี่ที่สามยี่สิบเอ็ดสิบเก้าอยู่ข้างใน ออฟจุกชีส
ถ้าหายใจไม่ทัน
อ่า
สายเบาบาง
เราจะไปที่บ้านที่แฟลตหมายเลขสิบเก้านะครับ ตอนนี้ไม่มีไม่มีชื่ออะไรที่เกี่ยวข้องแล้วทุกอย่าง ไม่มีเลย ข้างหน้าคืออะไร
คาทีดอเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อที่นี่
เมืองโลซานเป็นคาทีดอประจำเมืองโลซาน
ใช่
Bahnhof. Das Zugteam der S B B bittet Sie auszusteigen und verabschiedet sich von Ihnen. Next stop, Geneva Airport.
กำลังเดินทางกลับฮอลแลนด์ ขึ้นเครื่องที่สนามบินเจนีวาแอร์พอร์ต